ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสูตรบัคที่เกรียนที่สุดละ ตั้งแต่ที่ผมทำมา เนี่ย ดู เอช พี แล้วทำตามได้เลย ถ้าทำแล้วขับไม่ได้อย่าลืม มากดซื้อยางให้เป็นสปอร์ต เกรียนยังไงไปดูกัน มาเรามาลองดูกัน คนอื่นคงจะคิดว่าเออก็เป็นบั๊กปกติใช่ครับบั๊กปกติแต่ดูนี่ เห็นปะเห็นการเบรกปะโคตรเกรียนโคตรโกง และผมแนะนำนะ ถ้าทำสเต็ปแบบนี้ก็คือ เราจะสามารถขับได้คนเดียว คนอื่นจะไม่สามารถขับรถเราได้เลย แล้วคนใดที่ซื้อรถคันนี้ไป เอช พี ทุกอย่างมันจะรีเป็นหนึ่งพันหมดเลย เห็นปะความโกงความเกรียนของมัน ผมแนะนำถ้าใครจะทำทำสเต็ปบั๊กแบบนี้ดีที่สุด เห็นปะจัดไปเลยน้องๆ